มาจ้า กินไอติมกัน เอฟซีบอกว่าให้เลียว่าซั่น อีหลีเด้อเนี่ย สิมาเลียให้เบิ่ง เฮาเป็นครีเอเตอร์ เฮาต้องเฮ็ดได้ทุกอย่างเนาะ เลียมันสิเป็นหยัง ก็แซ่บตั๊ว มาจ้ะมา พอไป <laughs> เอฟซีทักมาบอกว่าให้เลียให้เบิ่ง หรือว่าเลียกินไอติมมันจั่งค่อยแซ่บ เพิ่นว่า จัดให้ แซ่บคัก กินนำกันจ้า